สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่าคอนเทนต์วันนี้เกี่ยวกับคอนเทนต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดคลิปทำหน้าปกสั้นๆแบบนี้ครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดไอเดียทำหน้าปกยังไง จึงมีคนดูได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ก็ได้จดใส่ กระดาษนะครับ ไปศึกษามาอีกเช่นเคย แล้วก็ไปศึกษาทางอินเทอร์เน็ต Google YouTube ที่เคยบอกไว้นะครับ ก็บอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละถ้าจะทำก็ได้ศึกษามา ก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับ คอนเทนต์วันนี้ครับทำเกี่ยวกับหน้าปกนะครับ ในเนื้อเรื่องนะครับ หัวข้อของชื่อช่องของพี่นะครับ กด คลิปทำหน้าปกสั้นๆนะครับทำยังไงหน้าปกสั้นๆ เออพี่ YouTube Short หรือเปล่า วันนี้พี่จะก็จะมาพูดถึง YouTube Short หรือเปล่านะ ผมก็งงว่าหน้าปกคลิปสั้นๆเนี่ยคลิปสั้นๆเนี่ยคืออะไรก็ใช่แล้วครับ YouTube Short YouTube Short เนี่ยบางคนเนี่ยถ่ายทำคลิปลงไปแล้ว ว่าเป็นหวัด <laughs> ถ่ายทำคลิปลงไปแล้วก็จะมีเพลงที่ประกอบที่น่าสนุกสนุกแล้วไม่ก็ทำหน้าตาที่มันแปลกๆประหลาด หรือทำอะไรที่มันแปลกๆครับ เพราะว่า YouTube เขาก็ทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า YouTube Short เนี่ยทำหน้าปกได้ไหม ทำหน้าปกได้ไหมได้ครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูด ให้ฟังนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดให้ฟัง เริ่มต้น ใส่หน้าปกคลิปทำอย่างไรก็เข้าเนื้อเรื่องนะครับ เริ่มต้นใส่หน้าปกคลิปทำอย่างไรเข้าเนื้อเรื่องแล้วนะ ถ้าเราจะใส่หน้าปกคลิปสั้นเราต้องทำในโทรศัพท์อย่างเดียว ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ ในคอมพิวเตอร์ไม่มีใครบ้างหรอกที่จะไปถ่ายในคอมพิวเตอร์ ถามว่ากล้องถ่าย เอ็ม วี Studio ทำได้ไหมพี่ ก็ ก็ได้ครับ แต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยเขาใช้โทรศัพท์ทำกันนะครับ ทำกันเท่านั้นเพราะว่า พี่น้องท่านไหนเนี่ยที่ทำในระบบ Android ครับ ก็เป็นระบบของโทรศัพท์นั่นแหละ ถ้าไม่มีคำว่าสร้างพอร์ตนะครับ ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าอะไร เราก็แค่ถ่ายคลิปที่เฉย ถ่ายคลิปในแนวตั้งนะครับ ให้ตั้งใน อย่างน้อยนะครับหนึ่งวินาทีนะครับ อย่างน้อยในหนึ่งวินาที เพราะว่าช็อตเนี่ยมันก็ไม่ได้ถ่ายแบบอะไรหรอก แต่ว่าถ้าไม่อยากเอาถึงหนึ่งวินาทีเนี่ย เราสามารถ ทำเอ่อถ่ายในหกสิบ วินาทีได้ไหม ได้ครับ เราสามารถทำ หรือถ่ายคลิปในหกสิบวินาทีได้ ไม่จำเป็นที่ต้องหนึ่งวินาที อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราอัปโหลดเสร็จ ให้เราไปกดคำว่าสร้างช็อต เพราะว่ามันจะมีอยู่พี่ก็มาพูดให้ฟังก็ไม่ได้มาสอนอะไรในระบบโทรศัพท์คอมพิวเตอร์หรอกก็มาพูดสำหรับคนที่จะทำจริงๆนะครับ สร้างช็อต แล้วก็อันนี้พี่ก็ขอบอกว่าอนุญาตบอกว่าคนที่ใช้ Android ในตอนนี้อาจจะเป็นเพราะ สิบห้า ตอนนี้อัปโหลดครั้งแรกชอบกลัว เราสามารถเปลี่ยนความยาวใน หกสิบ วินาที ก็บอกไปแล้วล่ะเมื่อกี้ข้างต้นนะครับ เราสามารถที่เราจะเปลี่ยนเป็นความยาวใน หกสิบ วินาทีก็ได้ หรือไม่ก็แล้วแต่หนึ่งวินาทีก็ได้มันก็แล้วแต่คนแต่ว่าถ้าหนึ่งวินาทีเนี่ยมันก็เอ่อเอ่อสั้น แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นหกสิบวินาทีก็ได้นะครับก็อยู่ที่ พี่น้องลุงป้าน้าอาว่าจะทำอย่างไรนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะต่อมานะครับเมื่อเราเปลี่ยนเสร็จ เป็นหกสิบวินาทีปุ๊บ ล่างล่าง <laughs> ล่างข้างล่างเนี่ยซ้ายซ้ายมือของผมเนี่ย เราก็เลือกคำว่าเจ้าตัววิดีโอทำหรือเสร็จแล้วก็เราก็ไปคำว่าจะกดอัดบันทึกนะครับแล้วก็ทำวิดีโอเสร็จเราก็ไปกดอัดบันทึกเพราะว่าเราจะได้อัปโหลดวิดีโอในทันทีนะครับ แล้วก็ทำคลิปขั้นตอนนี้ได้ ก็เมื่อเรากดวิดีโอเสร็จเราก็ไปกดคำว่าอนุญาตด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่กดก็ไม่สามารถลงคลิปได้อย่าลืมนะครับทำคลิปเสร็จเราก็ต้องไปกดบันทึก แล้วก็ไปกดอนุญาตนะครับเพราะว่าให้ทาง YouTube เขาอนุญาตด้วยนะครับ ถ้าไม่กดอนุญาตก็ถ่ายไม่ได้ต้องกดนะครับ <laughs> พอเรากดเสร็จแล้วเมื่อเรากดเสร็จแล้วเนี่ยเราไปเลือกวิดีโอที่เราทำคลิปสั้นๆได้เลยนะครับเราไปเลือกวิดีโอทำคลิปสั้นๆได้เลย แล้วก็เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ไปกดวิดีโอล่าง ขวามือนะครับไปกดวิดีโอล่างขวามือ แล้วก็พอว่าตัดต่อเนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยให้ตัดต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยด้วยนะ YouTube Short ตัดต่อได้นะครับ YouTube Short ตัดต่อได้ไม่อยากตัดต่อก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าต้องทำคลิปให้มันแปลกๆน่าดู พอตัดต่อเสร็จแล้ว เราก็ไปกดหลังจากนั้นเขามีคำว่ากดถัดไปครับเพราะว่าจะเป็นการที่เราต้องเอาคลิปวิดีโอของเราเนี่ย ลงใน YouTube Short ทันทีนะครับให้เราไปกดคำว่าบอกว่าต้องเราต้องขอบอกว่าด้วยนะครับขอบอกว่าต้องระวังดีๆนะเมื่อเราไปกดคำว่าปุ่มดินสอด้านบนเนี่ย แล้วก็จะลืมใช้ชื่อคลิปด้วยนะครับใช้ชื่อคลิปหมายความว่าตั้งชื่อคลิปมันเองนะครับต้องระวัง บางคนเนี่ยถ่ายวิดีโอปุ๊บ ลืมใส่ชื่อคลิปไม่รู้ว่าไอ้คลิปนี้เกี่ยวกับคลิปอะไรเห็นแต่หน้าผมมันก็น่าดูอยู่แต่ว่าไม่อธิบายชื่อคลิปเลยเขาก็ไม่ดูอยู่ดีแต่ว่าบางคนเขาก็ดูอยู่แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าชื่อคลิปชื่ออะไรก็อย่าลืมต้องระวังให้ใส่ชื่อคลิปด้วยนะครับเพราะว่ามันสำคัญ จะทำให้คนที่เขาได้ดูคลิปเราเนี่ย รู้ว่าอ๋อชื่อช่องนี้มัน ชื่อนี้นะเข้าใจพอเข้าใจนะเขาก็จะมากดดูคลิปเราได้ เสร็จแล้วเราก็ไปกดเลือกหน้าปกที่สั้นๆสอดที่อยู่ในวิดีโอในตอนนี้ของเราได้เลยเสร็จแล้วเราก็ไปกดวิดีโอที่มันสั้นๆได้เลยครับนะครับก็เป็นเสร็จเรียบร้อยที่สมบูรณ์ แล้วก็ พอ ใส่หน้าปกเสร็จแล้ววันนี้พี่ก็มีสามหัวข้อมาแนะนำก่อนที่เราจะจากลากันนะครับ ก่อนที่เราจะจากลา ก่อนที่เราจะปิดคลิปจบคลิป พี่ก็มีสามหัวข้อวิดีโอสามไอเดียนะครับ มีสามไอเดียที่พี่ได้ศึกษามาอีกเช่นเคยครับหนึ่งเป็นหน้าปกที่มีควรสงสัย หมายความว่า อย่าลืมเน้นอีกครั้งนึงว่าคำว่าเราจะเลือกหน้าปกคลิปสั้นๆเนี่ยจากองค์ประกอบในวิดีโอ เพราะว่าฉะนั้นช็อตพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ เพราะ ก็อย่าลืมนะครับ อันนี้ก็มีสามไอเดียที่พี่ได้จดมา ลงในกระดาษหรือว่าเอาเนื้อหามาเพิ่มเติมให้ให้เข้าใจนะครับ ต่อไปข้อที่สองไอเดียที่สองนะครับ ไอเดียอันนี้มันแปลกๆนะครับ บางคนหน้าตาไม่ดีบ้านๆเหมือนผมก็มีนะครับ หน้าตาบางคนหน้าตาดีผมก็ยินดีด้วยนะครับ คนที่หน้าตาดีเนี่ยอยากถ่ายให้เห็นหน้าเราชัดๆก็ถ่ายไปทำหน้าตาที่มัน เอ่อ ดูดีไม่ทำหน้าตาตลกนะครับ เราอยากจะถ่ายหน้าตาของเราเราก็ทำหน้าตาให้มันดีๆ เหมือนใน TikTok อย่างนี้เขาก็จะถ่ายถ่ายที่เราเห็นใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปไอเดียที่สาม <laughs> เป็นหวัดขอโทษนะครับ ก็ กินน้ำเย็นไปหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ <laughs> ก็แปลกนะว่ากินน้ำเย็น ไอเดียที่สามทำหน้าตาแปลกๆ หมายความว่าทำหน้าตาที่มันตลก หรือจะทำหน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็หน้าตาแบบไม่ค่อยตลกเท่าไหร่มันก็หน้าตาน่ากลัวหรือว่าทำหน้าตาที่มันยิ้มยิ้มเคยๆหน่อยหน้าตาที่มันแปลกๆอะไรก็ว่าไป หรือว่าจะทำปากที่มันตลกหรือทำปากเบี้ยวอะไรก็ว่าไปแต่ต้องทำให้มันดูดีนะครับ ต้องคิดก่อนว่าเราจะทำอะไร เพราะว่าทำเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มคนดูได้ทันทีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ในสามไอเดียพวกนี้ทำหน้าปกแล้วก็หัวข้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดคลิปทำหน้าปกสั้นๆ ครับ เป็นไงก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ฝากแชร์ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายครับ ก็มี คลิปที่ผมทำเนี่ย ให้ความรู้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ คลิปของผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ